รับชมกันเลยครับกับเจ้า ฟอร์ด หกสิบหก หกหกหนึ่งศูนย์ ของเรานะครับเนี่ยควันขาวท้นๆเลยนะพี่น้องเครื่องหลวมพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีเงินทำงบนะครับทำเครื่องนะครับไปไปชมกันเลยครับ อันนี้งูเห่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ่อน่าจะเป็นงูเห่าสีนานวลนะครับ ตัวนี้สีนี้ก็หัวของมันนะครับ ดูครับมันกัดตัวเองครับพี่น้อง มันกัดตัวเองแล้วครับ อันนี้ปล่อยพิษเข้าแล้วครับนี่นะครับ มันกัดตัวของมันเองนะครับ พี่น้องดูครับ ปล่อยแล้วครับ อือ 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 อันตรายนะครับพี่น้องห้าจิ้มไม่ได้ ไปเราทำงานของเราต่อครับพี่น้อง Oh no!
ก็ดันลงไปประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ ตอนแรกผมกะว่าจะเอาตรงนู้นด้วยนะครับไถๆแล้วดันลงมาใส่ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงตรงนี้มันต่ำนะครับพี่น้อง แต่ดูดูแล้วเอ่อดิน ดินโพนนี่น่าจะ น่าจะพอนะครับ ผมว่า น่าจะเหลือๆอยู่นะครับ พออยู่นะครับ นะครับ ดูจากสภาพหน้าดินแล้วก็น่าจะ โพนนี่ก็น่าจะเหลือๆอยู่นะครับ พี่น้องกองดินนี่ก็ เดี๋ยวจะดันลงไปอีกนะครับ อ่าเยอะอยู่นะครับโพน อ่าถ้าเป็นผานบุกเบิกนี่คงเสร็จไปนานแล้วครับโพนเอ่อเจ้าจอมโพนตรงนี้นะครับ อันนี้ผม บุกเบิกด้วยผานเอ่อ ซี เอ็ม ที นะครับ มันก็เลยช้าช้าหน่อยนะครับ มันไถไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าโพนมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแต่ถ้าเจอผานสี่ผานบุกเบิกเข้าไปนั่นก็น่าจะแป๊บเดียวนะครับ พี่น้องไม่นานนะครับ นี่ครับ ดูจากหน้าดินแล้วก็เสมอกันอยู่นะครับ จากห้าแปลงก็จะเป็นเอ่อแปลงหนึ่งนะครับ ทีนี้ นะครับ ดันด้วยเจ้าหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ หน้างานก็จะได้เร็วหน่อยนะครับ ถ้าเอาเจ้าห้าสิบเอ็ดเรามานี่ก็คงจะเหนื่อยนะครับ ทั้งวันนะครับ <laughs> คงจะไม่เสร็จนะครับ เจ้ายันมาห้าสิบเอ็ดของเรานะครับ อ่ายันมาก็คลัตช์หมดนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เวลาปล่อยคลัตช์ไปมันรถมันสั่นนะครับพี่น้อง ใครทราบอ่าสาเหตุบ้างนะครับ ว่าจะรื้อกับพ่ออยู่นะครับ ว่าจะเปลี่ยนคลัตช์อยู่นะครับ รถเพิ่งได้ สามพันกว่าชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าของพี่น้องท่านใดได้เปลี่ยนกันบ้างแล้วนะครับ ก็รายงานกันมาบ้างนะครับ ตอนแรกมันดังคลัตช์มันดังแต๊ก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 นะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ กระทั่งมันดังมากนะครับ ใช้มาตั้งแต่สองพัน สองพันหกร้อยนะครับ ตอนที่มันดังนะครับ ตอนนี้ก็ใช้มาถึงสามพันหกสิบชั่วโมงนะครับ สามสิบชั่วโมงครับสามพันหกสิบชั่วโมงเออสามสิบชั่วโมงครับพี่น้องขออภัยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบ้างนะครับ เจ้ายันมาห้าสิบเอ็ดของเรานะครับ อาการเริ่มหนักแล้วนะครับ น่าจะได้ ผ่าครึ่งครับผม <laughs> เวลาปล่อยคลัตช์นี่มันสั่นไปทั้งรถเลยนะครับ สั่นดึดๆๆๆๆเลยนะครับ เสียงดังปึ๊ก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 นะครับ เวลาเราปล่อยคลัตช์ออกไปนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ